สวัสดีครับ วันนี้มีรับเชิญนะครับ ใครมาด้วยเอ่ย น้องแสตมป์โตเกียวมิวสิคครับ งานแรกนะครับ งานแรก มีเซอร์ไพรส์ครับ
วันนี้พาน้องแสตมป์มาออกงานด้วยเป็นครั้งแรก แต่ว่าเวทีเราอ่ะวันที่ยี่เท่าไหร่นะ เวทีเราที่เท่าไหร่ 21 เนาะ 21 เวที 21 บอก แต่วันนี้พามาประเดิมเลย ออกงานกับบอสเลยวันนี้
สวัสดีพี่ๆ นะคะ ฝากเชียร์น้องแสตมป์ด้วยนะคะ
พระเอกไง
พระเอกไงครับ พระเอกไง
สวัสดีครับ ได้ปะนี่ พ่อได้ปะ พ่อจะได้ปะ
เอาขอกำลังใจจากพี่ๆ FC หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแสตมป์โตเกียวมิวสิคนำเด้อค่ะ
วันนี้มาสามคนครับ
อีกเพลง อีกสองเพลง อีกสองเพลงก็ขึ้นแล้ว โอเคนะครับทุกคน